เปิดตัวแล้วที่อินเดีย vivo Y3s ใช้ชิป Helio P สามสิบห้า หน้าจอ หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว กล้องหลังเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ราคาประมาณ สี่พันสองร้อย บาท ล่าสุดทาง vivo ก็ได้ประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนราคาประหยัดรุ่นใหม่ ที่มีชื่อว่า vivo Y สาม เอส ที่เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรดปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยใช้ชิปเซ็ต Helio P สามสิบห้า ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ในราคาประมาณ สี่พันสองร้อย บาทครับ โดย vivo Y สาม เอส สองพันยี่สิบเอ็ด มีหน้าจอแสดงผลแบบมีติ่งทรงหยดน้ำเพื่อใส่กล้องหน้า หน้าจอขนาด หกจุดห้าหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio P สามสิบห้า ให้แรมมาที่ สอง กิก ส่วนรอมให้มาที่ สามสิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด Go Edition ตั้งแต่แกะกล่องเลยครับ ให้กล้องหลังตัวเดียวความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล มีทั้งหมด สาม สีคือ สีขาว Pearl White สีเขียว Mint Green และสีน้ำเงิน Starry Blue ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์สมาร์ทโฟน vivo Y สาม เอส สองพันยี่สิบเอ็ด มีราคาวางจำหน่ายที่อินเดียอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ยูรูปี หรือประมาณ สี่พันสองร้อย บาท ส่วนจะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปแหละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ